มาลงแล้ว อุ้ยอยู่หลังแวนวะ อยู่หลังแวนอยู่หลังแวนบอมหลังแวน
เจ็บชัวร์ มิดมิด
มิดเยอะมิดเยอะ
มิดเจ็บตัวหนึ่ง
ปุ้งปุ้งมาจากไหนวะเฮ้ยเซต
มิดตาย
เซตเอเซตเอ
no one B เลยนะ
เซตเอนะ
กูรอพาเลท
พเลตออกแล้วบอกด้วย
สามตัวมั้งห้า
สัตว์แดกดิ
เข้ากลางซ้ายยัง
ตายสัตว์
มันเดินยัง
อ้าวขึ้นมาข้างบนมาแล้ว ในซ้าย default ตัวหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยยิงรู้ สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่
โอ้แหกตัวแหกตัวครับ
ชิวชิว มึงจะเอาเหรอเอาดิ ลูกหมดดิกูรู้ เป็นไงล่ะไงล่ะ
นี่ไง ทะลุมาทะลุกลับไม่โกง
เล่นมิดอยู่ ผมดูแอปอยู่
เอ้ยเดินเดิน
เออผมรอผ่านอยู่ มิดหนึ่ง
แลมเม
เฮ้ย
ตาย
เอางั้นเลยเหรอ
ก็มึงอยากใช้รีวอลเวอร์กูก็ใช้ให้ดูไง
เอา
เม
แอสไม่มี บีพาเลตไม่มี
มิดแหละเพราะว่ามันดับ
รู้สึก
อยู่หลังน่ะหลังกล่องกลางใครมิดเปล่าวะ
ระวังออฟแล้ว
ไม่รู้มันยิงจากไหนฮะ แวร์
น่าจะเอป่ะ เข้าเอเข้าเอ
ผมวิ่งแล้ว ผมทิ้งบีนะพี่
อืม
ผมวิ่งจากซีทีนะพี่มา
ยังไม่เข้าไซส์นะมันเซตใหม่จัด
มันแฟดมิดเหรอ
กูแฟก
มีพาเลตตัวนึง
ผมยิงพาเลต
พาเลตตาย
ออฟเอาอยู่มิดเมน
เฮ้ยระเบิดติด
ไม่ต้องรีบนะ
อยู่ยังอยู่หน้าเมนเข้าตัวหนึ่งปาไฟมาจังเกิล
บีบกำลัง ข้างบนมาข้างบนมา ออฟนะ
บนแอปนะบนแอปยิงอยู่บนแอป
มีแอปว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยช็อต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 
มอลลีเบรก มีนะบีมา
บีเยอะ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  ชอบอ่ะยิงทะลุอ่ะ
เข้าไปแล้วเหรอ
เฮ้ย ตัวใกล้
โอ้ชิ เป็นรถหนีเพื่อน
โอ้โห โทษว่ะโทษว่ะโทษว่ะ กูไฟไม่เข้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ปล่อยเบลเต้เล่นไปก็ได้เหี้ย
มีตัวหนึ่งเจ็บนะตัวหนึ่งเจ็บ น่าอยู่แถวแวนหลังไซด์
อยู่ ใกล้ๆเนี่ยนะตัวหนึ่งพี่มา
ออฟมา
โอ้โ
เฮ้ย
อุ้ย
หหันมา
มอลลี่เบรกอะ
มีเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แฟดมาลงแล้ว เฮ้ยอยู่หลังแวนวะ อยู่หลังแวนอยู่หลังแวนบอมหลังแวน ก่อน
เอ้ยมีเดินมีเดิน
มีอีกเหรอ
เน็ตเอ
แคนเดอร์แคนเดอร์
เฮ้ยมาแล้ว
กูโดนแฟดเพื่อน
เฮ้ยเราเล่นอีกแล้วนะ
เลือกเห็น
เราเล่นมือเวอร์อีกแล้วนะ
โอ้ยสโมองหมดพอดี timing กู
เส้น
อย่าดิฟิว
ไม่ก็ under ระวัง under ไม่มีคีย์ซะด้วย <laughs> จึกชักจึกชักกันนะ ไอ้สัตว์เลย
<laughs>
ตลกไปไอ้เหี้ย
แล้ว
โอ้ยโอ้โหรู้เยอะซะด้วยอีกสองตัวนะ bomb drop ตรงหย่องนะ B main last op เอออยู่นะสวยเยอะ
ดี บึ้ม ปลายแปด เซตอะไรวะ สวย
ปืนไม่มีสีเลยวะยิงไม่แรง โหหลังกล่องจริงด้วยวันไทมิด
จัดให้แน่นอน
มักเจอ สวย
อีกที
นิดเดียวเพื่อนนิดเดียว
กูถามจริงกระสุนไปไหนหมด
<laughs> ซ้ายซ้าย
เฮ้ย
ซ้าย
เอา no info
ตายแล้ว ตกไหวเฮีย
It's
โอ้ยในซ้ายกลางซ้ายตัวนึง เฮ้ยวางกลางซ้ายเลยวะ ไอ้หยองไปตายก่อนไม่เป็นไร มาทางวินโดว์
เจ็บ
เจ็บนะเจ็บนะ เบิร์ดโหมดลุยไปเลยเพื่อนเชื่อกู มั่นใจ
ต้องเอามาแหละ
<laughs> ออกมาด้วย
เอามากูก็ไม่ใช้หรอก
ไอ้เหี้ยทิ้งมันไว้ก็ไม่เสียดายแล้วเอาจริง
จะฟักแล้วกูจะเดินยังไง
อยู่มาเก็ตตัวหนึ่ง ไป
Ball in
one shot
last ball.
1v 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 you can try A
One in main, one in main, one in main, one in main, sure, confirm. One in main, one in main, one in main, last guy in main.
go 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 plan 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 last B
Full main. ตัวนี้วิ่งไป
ระวังนะ mid pushing
มาบีมามาบีมา
แค่ โอ้โห what the fuck ยิงไม่ตายเฉย last A last A last A
Last A, last A, last A.
กูปีกูปี ไม่โกด้วยจะไฟอ่ะ <laughs>
Market, market, market come door.
มาเก็ตเข้ามาเก็ตแล้วหยอง เพื่อนเราเล่นท่าอยู่ จบแบบภาพซูม
เร็วเปลี่ยน
ดึงดึงดึง